มันมา
เอาจะคลิปพี่น้องครับมื้อเช้าติดธุระงานขาวดำเด้อพี่น้องก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้แต่เช้า นี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ยังผู้ให้ตัวนี้
พอมันของผมครับ
ได้ปานใดลูกพี่
37,000เด้
พ่อพันธุ์พี่น้องทางนครสวรรค์เด้อพ่อตัวหนึง มื้อเช้าโชคดีติดธุระครับภารกิจงานขาวดำเอาพ่อพันธุ์
ครับ
เอาจะคลิปให้พี่น้องที่บ้านเบิ่งนำกันก่อน
ว่าขาดน้ำเลี้ยงครับว่าปล่อยถิ่มปล่อยปลา
โอ้ยเนาะ สมัยก่อนตัวนี้50,000กว่าเลยเนาะ
ครับผม
นี่เหลือ31,000
วางงานมันก็50,000 60,000พุ่นล่ะครับ
โอ้ยพูดแล้วพ่อพันธุ์
เดี๋ยวนี้มันเขาปล่อยถิ่มปล่อยปลาพี่จอย
ปล่อยเลยเนาะโอ้
ระวังงัวเด้อครับ
นี่พี่น้อง 30,000เท่าใด
37,000ครับ
37
หลบแน่หลบแน่หลบแน่หลบ
โอ้ยอุ้ย นั่นบอกแล้วบอกแล้วหลุดเลย มันตื่นเสียง เจ้าของเลย37ตัวนี้ครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์ เมตร70ได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เมตร70
170ได้อยู่ครับ
เมตร70กว่าๆได้อยู่ดอก พ่อได้ทายพี่น้องทางบ้านในเบอร์นำกันอยู่พี่น้องครับเอาหน่อยหนึง เอา37ใครได้องศาดีเนาะเฮ้ยเนาะจักมันได้จักเดือนแล้วนี่
ว่ามันเอา4 ปีแล้วครับ
4 ปี สูงบักใจนะพี่น้องว่าสมัยก่อน50,000ปลายไปได้ตั้งอยู่เนาะตัวนี้เหลือ37มีเลขบ่ไอ้ใครมาเบิ่ง
087ครับ
087
244
244
5346
5346ง้อบ้านไหนพอ
งัวบันกอครับบันกอน้องให้
มัน น้องให้นี่เนาะ
ครับผม
นอกดีบ่ล่มเด้อพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่ง
ครับก็พองัวล่ะครับแต่ว่า เขาขาดน้ำเลี้ยงช่วงหลัง
นอกดีบ่ล่มบ่ล่ม นอกดีบ่ล่มบ่ล่ม37ได้เนาะเบอร์ใส่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวสิลงให้ได้เด้
ไปงัวคุ้มฝูงได้เลยครับสบาย
ตัวนั้นมันตื่นเสียงตื่นหมอนั่นเว้านั่นคู่ฝูงใดตัวนี้ ตลาดสมปอยหน่อยวันจันทร์พี่น้องมื้อเช้าผมติดธุระเด้อพี่น้องติดภารกิจ งานขาวดำก็เลยบ่ได้แวะมาถ่ายในเช้าแต่ก็พอได้ถ่ายพี่น้องครับมื้อนี้ ง่วงมันออกจากสนามเมื่อแล้วตอนนี้9 โมงกว่าละ
มันสวยแล้วครับ
มันสวยแล้วครับผม ไปย่างมันกันพี่น้องครับ
เจ้าของมันเองมันยังห่วงประกาศใจ
ตัวนี้ขายแล้วบ่ไอ้นี่ขายแล้วบ่ หลายปานใดอ้ายซื้อตัวใด 15,500โอ้ แม่ลูกลูกผู้เอา ลูกผู้ลูกแม่ลูกแม่ สีขาวสีขาว สีขาว นี่นะมันตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันคือหุ่นเด่นเลยเฮ้ย เอาเอาเอา เอา
หลบแน่หลบแน่
โอ้ยตัวนี้ ซ้ำซาตำไส้แล้วเว้ย หลบเด้อต้องหลบแน่หลบแน่ หุ่น ห่วย แนวนี้ถอยก่อนนะเว้ย ยังเหลือลายอยู่พี่น้องครับมาเฮากันอีกจุดหนึ่งก่อน เป็นไรแซม เหลืออีกโตเหลือหลายอยู่เนาะ มีแต่งัวโค้งเนาะ โค้งหลายอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ท่ารถพี่ พลัง
งัวมาห้อยแซมแล้วตัวนี้ ไป ย่างเข้ามานำกันย่างเข้ามานำกัน เจ้าของบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ถามนะให้พี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่ มองมีคนนี่แหละครับพี่น้อง แม่ลูกลูกผู้
มันบ่ถึงหมื่นได้ ว่า5,000 9,000ป่ะ
แม่ลูกลูกลูกผู้
สิขาย5,700เขาบ่ซื้อ
ได้ไปแล้วอีพอ
สิขาย5,700เขาบ่ซื้อ แล้วเมื่อก่อน
เราใช้ไม่แน่น่ะ
แม่ลูกลูกผู้
เขาบ่ซื้อเขาบ่ซื้อ
<laughs> เท่าไดแท้เอาราคาเท่าไดแท้หมื่นเท่าได
ว่าเสียอันบ่เอาพอหมื่นเอา7,700เขาบ่ซื้อ
7,700แม่ลูกลูกผู้ ป้านนั้นก็ยังมีคนซื้อเนาะพอเนาะอู้ ตายเลยวะ
อันไปขายเวียดนามมันสิหลายเติบอีตัวนี่
5,000ด้วยก็7,500บ่7,500เอาเบอร์มาเร็วใส่ช่องให้ โทรตามหอบ้านเด้อพี่น้องเด้อมีเบอร์บ่
061
ครับ
9453
ครับ
472
ครับโทรนำมาพี่น้องงัวบ้านไหนล่ะพ่อ
หัวบ้านบึงไก่
โอ้
ตำบลหัวช้าง
หัวช้างอยู่เนาะ
เออ พ่อ
สีดำก็มีพี่น้องเบิ่งก่อน นี่เบิ่งตัวนี้มาเอาจากคลิปเนี่ยมา เอาจากคลิปเนี่ยหัวหน้าเอ้ย แม่สาวบ่ นี่
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกเอา สูงเมตร40ไปปลายกว่าๆเนาะ แม่แยกลูก
แรก
ลูกแรกอีกต่างหากเนื้อหนังดี
ผมมาแล้วได้เดือนกับ4 มื้อ
ฮะ ได้กี่เดือนล่ะ
1 เดือนกับ4 วัน
ผสมมาแล้ว1 เดือนกับ4 วัน ผ่านรอบอ่ะเนาะ เอาเครื่องเบิ่งเครื่องเอา ห้องเท่าได้อ้ายจะได้
8,500
18,500 18,500 18,500เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
งามนิสัยดีเชื่อง
เนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ผิว
ประกัน
เนื้อหนังมังสามาเต็มๆเลยพี่น้องเอาเบอร์มา ใช่เลย
093
093
576
576
6383ครับ
6383
ครับ
17,500บ่
18,500
1,500เอา
ต่อรองได้
รถ ห้อยหมดมันคือเอียงไปสั่นวะ มันเอาง้อขึ้นรถบ่ ไปทางใดต่อวะทีวะ เดี๋ยวเด้อ มาเบิ่งขึ้นกันไป นี่แม่นางแม่นางเท่าไหร่ละเฮ้ยแม่นางนี่แม่นบ่นี่ บ่ นี่ของเจ้าตัวนี้บ่
แม่
ลายบันได
ตัวนี้ห้องไว้11,500
11,500ตลาดมันเหลือไหวเนาะ11,500
ขายขาดทุนเลย
ขาโบดติดโบดครับ11หา10 11ซื่อๆนี่บ่
11,500ครับ
เอาเบอร์มาใส่มา
080
ครับ
680
ครับ
3771
ครับผม ตลาดไหวแล้วพี่น้องครับ มื้อเช้าติดธุระเด้อพี่น้องติดภารกิจงานขาวดำก็เลยมาสายแน่
ลง YouTube ไปบ่ได้ติดตาม
แม่นโชคดี มื้อเช้าพี่ว่าสิมาขึ้นไลฟ์สดมันพอดีมันติดงาน ญาติผู้ใหญ่ตายมื้อเช้าก็เลยออกไปงานเขาก่อน ถึงว่านี่กลับราศี แวะ ผู้เฒ่าน่ะ จงบ้าที่จะออกไปซอยงานเขาอีกตัวนึงอยู่ ตอนนี้เจ้าของบ่อยู่พี่น้องครับ มาเบิ่งดงนี่ก่อน ใส่ละงัวใส่ละเมื่อไรขายเมื่อไรบ่งัวน่ะ
ขาดจังไดก็ขาดกันห้อยนี่แล้วบ่ต้องยาก
ฝูงหนึ่งของไอ้เบิ่มแท้นี่มาแม่น้อยเบิ่ม
ได้ถ่ายรถได้ถ่ายรถเลย
ใส่ถ่ายเราขึ้นรถไปแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถไปแล้ว โอ้ยมันขึ้นรถไปแล้ว สรพงษ์ไหนไปไหนที่ไหนที่นี่
นี่สารพงษ์เป็นเจ้าของสารพงษ์
<laughs> สรพงษ์ไหนไปไหนไอ้
ตอนนี้เอาหาปัญหาครับ
หันหาก็มีนะสรพงษ์หน่อยเอ้า
ต่อรองได้
<laughs> ว่าตัวละหาพันหาก็มีนะพี่น้อง ตุ๊บ เอา
ต่อได้ไม่ได้เบิ้ลไม่รัก
เอาเบอร์โทรมาเบอร์โทรมา
เอาเบอร์มา
061
ครับ
0250
ครับ
732
ครับ
พิลาพารุณ
ครับผม7,500เนาะหรือ5,700
ครับอยู่บ้านโทครับ
7,500หรือ5,700
5,700ครับ อยู่กับท่าน
<laughs> โอ้มีหยอดเราดูไฮโลเว้ยนะ ก็ถ่ายไฮโลใต้ต่ำวะตอนนี้ เมื่อย เอาย่างไป ใส่อะไรย่างใส่งัวเจ้า ไล่ไปไหนอีเมียนี่
แม่นี่อยาก2,000
22,000
12,000
12,000เสือกรุดได้แล้วเนี่ยนะ ว่าไอ้ย่างมาละ เสือกรุดเสือกรุด มันสิเลียนได้นั่น12,000เพิ่นว่าไอ้ย่าง ครับเบิ่งเอา โอ้ซาโลเล่ไป ของเอ้ยบ่เงยเลยตัวนี้ ของไผ ซาโลเล่พี่น้องครับ นี่มันคือหลอดจากเขมรได้วะ เพิ่นว่าเท่าไหร่30,000กว่าเล่ ผู้เจ้าของอยู่ทางใน ชาโลเล่ 30,000 เท่าใดอีพอ 30,000 เท่าใด
35,000ต่อรองเลยครับ แม่ลูกครับแม่ลูกลูก
โอ้แม่ลูก ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
เอาลูกขึ้นลูกไป
ลูกลูก
35,000เด้อโอ้ลูกสวยๆอยู่พี่น้องครับเนื้อหนังไว้เต็มๆชาโลเล่พี่น้องทั้งบ้านนี่ให้ทำตามชาโลเล่
ต่อรองได้ครับ ลดหลายบาทอยู่ครับ
รถได้หลายเติบเนาะยาวเนาะสูง ลูกมันงามได้นี่ลูกมันเนี่ย ลูกแม่อีกต่างหากเนี่ย35นะพอเนาะ
ครับ
พอใส่เลยผมเนี่ยโทรศัพท์
097
097
328
328
7570
7570งวดทางใด
ครับงัวอยู่บ้านยะกุดครับ
โอ้
ตำบลหมากเขียบ
มาเขียบเด้อพี่น้องครับชาโลเล่แม่ลูกลูกแม่งามงามบ่พี่น้องงาม เอาแห่งสายแห่งต่อได้อีกพอเนาะนี่แม่มาตีนี่
ครับแม่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ไปไหนตัวนี้
ตัวนั้น10,000ครับ
หมื่นพัน แม่นางเนาะเอา
ลดได้นิดหน่อย
ตามสภาพพี่น้องครับ
ครับตามสภาพ
ตามสภาพเด้อเบอร์เมื่อกี้ครับผมโทรมาพี่น้องครับ
ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่
ใส่ใส่อู้เนื้อหนังมาเต็มเลยตัวนี้เข้ามาลูกมาเร็วสาวงาม สาวบันโอ้ยตัวนี้งามจน นี่แม่บิ๊กเฮ้ยอย่าขี่งัว แม่สาว ตัวนี้หลายปานใดพอ
ตัวนี้
เอา
23,000ครับ
23เด้อพี่น้องครับ
23
งามบ่งามบ่พี่น้องครับอยู่นำกัน3 4โตเลยเลี้ยง สับสับมือนี่พอ
เอามา หาตัวครับ
เหลือเท่านี้
ครับ
เอาพี่น้องโทรตามเอาเบอร์เมื่อกี้ครับ
ครับครับอยู่ย่างกุดเหรอครับ
สวยๆเลยตัวนี้ครับผม นี่งามบ่งามบ่พี่น้อง23ตัวนี้งามบ่งามบ่23แม่สาว
งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยง
งูเลี้ยงเด้อตัวนี้ครับ
มีจุดนิดนึง
มีปลาหน่อยนึงปลาเงินปันค่ำเนาะ
ครับ
ป้านาดีได้พี่น้อง
ครับครับ
ป้านาหาบเงินหาบทองคืน สะบักนาเพิ่น23เอาเบอร์อีกรอบหนึ่งพอ
097
ครับ
328
ครับ
7570
ครับผมขอบคุณมากพ่อเดี๋ยวจะลงให้ทางเฟซเร็วกว่า
ครับผมครับครับ
ง้อเลยหลายอยู่พี่น้องครับผม บ่ต้องสดบ่ต้องเอ้นี่พี่น้องเพราะว่ามื้อเช้าผมติดธุระอีหลีงานขาวดำ ก็เลยแวะมาไทยพี่น้องซาไปหน่อยนึงก็ไปนั่งก็ถือว่าได้มาอยู่ ง้อหลายง้อหลายพี่น้องครับครับ เอาคลิปยาวๆเลยพี่น้องบ่ตัดต่อเลย ไม่ตัดต่อเลย รถงัวออกไปแล้วพี่น้องครับบุญนะ รถวัวออกไปหมดแล้ว